แม่เจ้า หู ดกบ้าดกบออะไรขนาดนี้ครับ คือเราเคยเห็นแต่ต้นลำไยบ้าใบ ตอนเนี้ยบ้าออกลูก แล้วดูดิ ข้างบนเนี่ยครับ สุดยอด โอ้โห บ้าขนาดไหน บ้าจนกิ่งแทบจะเอาไม่อยู่ครับ ดูสิครับ ใต้ต้นเขาเหล่านี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยต้องเอาไม้ไผ่มาค้ำใต้ต้นเลยทีเดียว อ่า แปลงเนี่ยผมเคยบอกลูกค้าแล้วนะครับว่าขายอยู่นะครับ ขายเพราะความจำเป็นเลยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นเขาไม่ขาย อันเนี้ยต้นลำไยครับ แปด ปีเขาไม่มีเวลามาดูแล ไม่เคยดูแล ตอนนี้ปีแรกจ้างคนมาดูแลครับ บ้าผลผลิตมากเลย ออกเยอะมาก เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ อันนี้ให้ชมต้นด้านหน้าก่อนนะครับผมอ่าเห็นเป็นสวนแบบนี้นะครับ เนื้อที่สองไร่สองงาน เขาไม่ได้เอาน้ำมาจากลำห้วยจากอะไรนะครับ เขาใช้น้ำประปาเนี่ยครับ เดินท่ออยู่ใต้นี้นะครับ แบบอย่างนี้เลยอ่าอันนี้มิเตอร์น้ำอยู่ตรงด้านนี้นะครับผม แล้วแปลงเนี่ยเป็นแปลงที่ติดกับถนนลาดยางด้วยนะครับผม อ้าว เอาสิฝั่งเนี่ยคือฝั่งทิศเหนือนะครับ หน้ากว้างเนี่ยก็อยู่ที่ สี่สิบสาม เมตร ความลึกเข้าไปด้านในเนี่ย เก้าสิบหก เมตรนะครับ ข้างในเนี่ยมีหมู่บ้านอยู่ เราเห็นไฟฟ้าไหมครับ เห็นไฟสว่างสองทางไหมครับผม แปลงเนี่ยมีในหน้าคนอื่นอ่ะเขาไปบอกขายอ่ะราคาสองล้าน เฮ้ย ได้หรอ สองไร่ครึ่ง ราคาสองล้าน ได้หรอ ผมขาย หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาท เอ้า ต่อรองเลยด้วย ใครสนใจอยากลองเข้ามาดู ลองเข้ามาดู เดี๋ยวผมให้คุณได้เห็นแบบเต็มๆดีกว่า เบื่อและหน้าผมไม่ดู เราไปดูลำไยกันไป ผมพาดูนะครับ อ่า พาชม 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 อ่า กล้องมันจะยึกยักยึกยักนิดนึงนะ เพราะว่าผมก็ใช้อุปกรณ์แบบคนเดียวสามารถทำได้ เนี่ยครับ คือต้นมันเป็นแบบนี้เลย แล้วคุณดูสิ่ง สิ่งที่ได้ครับ เออ แล้วคุณเชื่อไหม คนที่มาดูแลสวนให้ตอนเนี่ยเป็นคนสุพรรณ เฮ้ย คนราชบุรีตกใจอ่ะ คนสุพรรณทำลำไยได้ด้วยเหรอ แล้วเพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกด้วยนะ ดกขนาดนี้ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยเขาไม่ได้มีการดูแลใช่ไหมครับ มันก็เลยไม่ออกผลผลิต แล้วปีเนี้ยพอเราเริ่มใส่สารฮอร์โมนอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยครับ มันเร่งจนมันโตขนาดนี้เลย แล้วคุณดูอะครับ คุณอ้า เนี่ยทุกต้นลักษณะมันจะเป็นแบบนี้หมดเลย คือต้องมานั่งค้ำไปค้ำมาค้ำไปค้ำมา ในนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่ามีกี่ต้น แต่ว่ามีหลายต้นแน่นอนป่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำบ้านสวนนะครับ ผมแนะนำเลย เพราะเนื่องจากว่าเนื้อที่มันแค่สองไร่สองงานเอง เรากำไรตรงที่ว่าปีเนี้ยมันออกลูกปีแรกแล้วมันบ้ามันดกขนาดเนี้ย ปีถัดๆไปเนี่ยถ้าเกิดเราทำเนี่ยเราก็ยังได้แบบนี้อยู่นะอ่า คือสายพันธุ์มันดีมากนะครับผมเนี่ยแถวเนี้ยคือเป็นสวนหมดเลยด้านหน้าบริเวณนี้ตรงช่วงนู้นน่ะยังปลูกเสริมได้อีกนะครับในเรื่องของแนวเขตแนวรั้วต่างๆเนี่ยมีให้ชัดเจนนะครับล้อมรั้วเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแล้วแถมนะครับแปลงนี้อยู่ในเขตของตำบลน้ำพุอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีขับเข้าขับรถเข้าตัวเมืองใจกลางเมืองราชบุรีเนี่ยประมาณราวๆยี่สิบนาทีนะครับผมแต่ถ้าเราออกไปทางเส้นถนนทางหลวงแผ่นดินเนี่ยสองกิโลเองอุ้ยมันดีอ่ะคุณคุณดูดิพระอาทิตย์ ตกดินไปทางด้านไหน อันเนี้ยเงาอยู่ด้านนี้พระอาทิตย์ตกดินอยู่ทางด้านหลังทางด้านโน้นนะครับโหหน้าแปลงสวยมากเลยนะครับผมอ่ะแปลงนี้นะครับผมพาเดินดูเรื่อยๆเนาะไม่คิดอะไรมากเอาเป็นว่ามาชมความสดชื่นในช่วงของหน้าร้อนเดือนเมษากันนะครับอ่า April Fool นะครับใครจะว่าขายตึก สี่พัน ล้านได้ไม่เป็นอะไรครับยินดีด้วยแต่มันเป็นข่าวปลอมข่าวจริงณตอนนี้คือแปลงนี้สองไร่สองงานเอาไปเลย หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทครับโหซื้อไปแล้วได้กำไรแบบอย่างนี้อ่าคุณดูสิครับเนี่ยออกลูกหมดอันนี้ขนาดผมเปิดเลนส์วายนะ คือออกมองไปทางไหนเนี่ยมันก็เป็นลำไยทางนั้นเลย อ่าเราเจอคนสวนพี่ครับอันนี้พันธุ์อะไรนะครับพี่ อีดออ๋ออ่าเรียกเขาไม่เพราะเขาเลยบ้าผลผลิตให้ดูเลยไปเรียกเขาอีเนาะ <laughs> ต้องเรียกคุณดอเอ้ยไม่ได้มันมันพูดยังไงมันก็ไม่ได้สักทีหนึ่งอ้าวไม่เอาไม่พูดดีกว่าเนาะเป็นลำไยกันละกันอุ้ยต้นนี้ล่มล่มมากเนี่ยเนี่ยดูดิแล้วดูดิพี่เขาดูแลดีขนาดไหน พี่ถ้าเกิดว่ามีคนมาซื้อใหม่อ่ะพี่รับจ้างดูแลไหมครับ
รับค่ะ
รับเนาะพี่คิดราคายังไง
แล้วค่อยคุยกัน
เราค่อยคุยกันอ่านี่ผมมีคนสวนให้ด้วยเอาเอาดิใครใครอยากได้แปลงนี้ผมมีคนสวนให้แล้วอ่าเขารับดูแลให้ได้นะคุณจะห่วงว่าเอ๊ะซื้อที่ดินแล้วจะต้องเสียค่าภาษีอ่าอะไรนะภาษีรกร้างหรือเปล่าอ่าอันนี้ไม่ต้องเลยนะครับทำเป็นภาษีเกษตรได้เลยนะครับเพราะเรามีต้นไม้ต้นเมยอยู่ในแปลงที่ดินแล้วพี่เขาก็รับดูแลอ้อเนี่ยดูดูดิพี่เขา เดินแบบนี้ให้ด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้พี่เขาทำหมดเลยนะนี่พี่ผู้หญิงทำคนเดียวนะพี่คนเมื่อกี้คนสุพรรณอ่าพี่น้องราชบุรีนะครับ นี่เลย ผมก็พยายามเหน่อมันก็มันก็จะเพี้ยนไปเนาะไม่เหน่อดีกว่า ฮะฮะ ถ่ายข้างหลัง
แบบนี้นั่นแหละ
อ๋อแถบนู้น
สวยมากเลย
อ๋อสวยมากเลย
ใช่ใช่
แถบนู้นมีอะไรพี่
โอ้โหไปดูเนี่ยช่อเนี้ยช่อเนี้ยเนี่ย
ไปดู ช่อไหนช่อไหน
นี่นี่มาเลยมาเลยเนี่ยน่ะน่ะกิ่งนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อกิ่งนั้นโอ้ย
ใช่ใช่ไปดูแถบนู้นค่ะต้องถ่ายแถบนู้นค่ะ
ไอ อ๋อ ต้องถ่ายแถบนู้นอ่าอ่าอ่า
ใช่สวยมาก
สวยมาก อุ้ยแม่เจ้า
ดูสิ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเออจริงพี่สวยจริง เออ สวยจริงเลยพี่ อุ้ยเราขึ้นไปข้างบนดูดิ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย นี่มันต้นลำไยแน่เหรอ โอ้ มันออกเหมือนอะไรนะเหมือนเหมือนพวกต้นสาระเลยอะที่ออกแบบผลเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้แล้วมองไปดูนั่นน่ะน้ำตาลพรึบเลยมันมันมันแบบว่าแกมน้ำตาลเนาะเพราะว่าผลมันจะยังไม่แก่มากมันก็จะเขียวๆอ๋อนั่นไงพี่ผมเจอแล้วผลเขียวๆตรงนั้นนี้ อ่าอันนี้ยังกินไม่ได้ก็เรากินต้นนี้ก่อนเราก็ค่อยมากินต้นนี้อ่าโอเค สุดยอด แม่เจ้า โห โห นี่ อ๋อ อันนี้มือผม โหตื่นเต้นจนเหนื่อยอ่ะคิดดูดิหอบเลยอ่ะพูดจนหอบเลยแล้วดูดิพี่เขาดูแลดีอันเนี้ย ก่อนที่จะซื้อครับก่อนที่จะตัดสินใจอ่ะจ้างคนสวนอ่ะคุณดูสิ่งนี้ก่อน พี่เขาทำรกหรือเปล่า ถ้าเกิดพี่เขาทำรกนะครับไม่ต้องไปจ้าง แต่เนี้ยโคตรสะอาดนะครับเกลี้ยงมากพี่เขามาทำเรื่อยๆนะเขาเป็นผู้หญิงทำคนเดียวคือจะให้ทำทีเดียวทั้งแปลงเนี่ยไม่ไหวเขาอาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงแต่ดูดิแบบเนี้ยฝีมือเขาคุณจ้างเขาคุณได้ความคุ้มค่าแบบนี้แนวเขตเพื่อนบ้านไม่ต้องห่วงเลยครับล้อมรั้วให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครับสองไร่สองงานราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทอันนี้ราคาเจ้าของเลยนะผมไม่มีบวกไม่มีเทิร์นนะคุณแล้วตรงด้านหลังเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เขาเหลือไว้สำหรับใครอยากจะปลูกสร้างบ้านสวนด้านท้ายด้านหลังตรงด้านเนี่ยเขาเว้นไว้ให้แล้วแต่ถ้ายังไม่ทำบ้านสวนนะคุณก็ปลูกพืชผักผลไม้อะไรของคุณไปเพิ่มเติมได้แล้วก็ไปทำบ้านอยู่ด้านหน้าก็ได้นะครับแล้วดูแถวนี้ดิสดชื่นมากตรงนู้นคือต้นอะไรเหลืองๆพี่ต้นคูนเหรอ ริมถนนอะ ต้นคูนใช่ไหมโอ้โหเหลืองมากนะครับตรงด้านนั้นอันนั้นอ่ะคือเส้นถนนข้างหน้านะครับที่ออกไปสู่เส้นถนนทางหลวงแผ่นดินคุณเห็นไหมไฟฟ้าสูงๆเงี้ยนะใกล้มากนะครับที่นี่ใกล้มากการเดินทางสะดวกจากกรุงเทพก็ประมาณสักสองชั่วโมงเศษๆนะครับผมเนี่ยครับแล้วก็ตรงช่วงเนี่ยแปลงลักษณะที่ดินมันจะเป็นเนินที่นี่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยแปดสิบสามเมตรนะครับไม่มีประวัติในเรื่องของน้ำท่วมเอาจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แหล่งน้ำจากลำห้วยอ่ะต้องเอาฝั่งตรงข้ามถนนลาดยางมันจะมีห้วยเล็กๆอยู่นะครับผมแต่ผมว่าไม่ต้องหรอกเพราะว่าต้นลำไยเนี่ยมันประมาณสักสิบกว่าต้นนะครับถ้าเกิดเท่าที่ผมนับนับอยู่เนี่ยคุณใช้น้ำประปารถก็เพียงพอแล้วแหละเพราะว่าเขาเขาสามารถดูแลตัวเองได้พอเขาโตมาอย่างเงี้ยใต้ร่มของเขาอ่ะมันใต้ต้นของเขามันจะร่มใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือมันก็จะไม่ค่อยโดนแดดอะไรมากมายแล้วก็เพิ่มน้ำไปอีกหน่อยหนึ่งใส่ปงใส่ปุ๋ยดูแลนะครับพื้นที่ด้านท้ายนะครับผมอ่าอย่าอย่าอย่าว่าผมเพ้อเจ้ออย่าว่าผมพูดเยอะเลยเนาะเพราะว่าผมพูดเยอะจริงๆอ่าผมก็มีติดตลกบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับแต่ผมอ่ะอยากให้คุณดูรายละเอียดเหมือนอย่างที่ผมเห็นเนาะแล้วผมจะปล่อยให้เงียบๆไปอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวก็กระไรอยู่คุณคิดคุณคิดว่าไม่เสียหรือเปล่าผมก็เลยต้องพูดเยอะไปด้วยอ่าจะได้มาดูกันว่าเฮ้ยเนี่ยผมพาเดินทั่วนะไม่ใช่มาเห็นแวบๆแค่ข้างหน้าเป็นถนนลาดยางพอแล้วหรอเฮ้ยแค่บอกว่าหน้ากว้างสี่สิบสามเมตรอยู่ทางทิศเหนือแล้วก็ลึกเข้ามาเนี่ยเก้าสิบแปดเมตรเนี่ยพอแล้วหรอเออแล้วก็ให้ดูเฉพาะต้นลำไยที่มันบาลูกอยู่ตรงกลางจนจะต้องที่เอาไม้มาค้ำแบบเนี้ยพอแล้วหรอ เออแล้วจะต้องมาบอกว่าอยู่ที่ตำบลน้ำพุอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีเนี่ยพอแล้วหรอแล้วต้องบอกว่าราคาขายสองไร่สองงานหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทเนี่ยพอแล้วหรอ ไม่พอครับอืมผมพูดไปเรื่อยพาดูไปเรื่อย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มต้นลำไยนะครับเดี๋ยวผมจะเด็ดกลับกินบ้านด้วยพี่เจ้าของถ้าดูอยู่นะผมจะเด็ดกลับบ้านครับ <laughs> ส่วนลูกค้าที่มาดูที่เอากลับบ้านได้ครับแต่ขาย <laughs> แต่แต่คิดราคาเป็นกิโลนะครับอ่ะกิโลละหกสิบบาทเอากลับบ้านไปเลย อ่ะเนี่ยครับตรงด้านเนี่ยมันก็จะมีที่ว่างอีกนะครับมาปลูกบ้านตรงด้านนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบบ้านตรงยาวๆเนี่ยปลูกฝั่งนี้ฝั่งนึงก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่ชอบใช่ไหมตรงด้านเนี่ยมันจะมีเวิร์กอีกหน่อยนึงทำเป็นบ้านรูปตัว L ก็ได้ถ้าไม่อยากเสียต้นลำไยไปเนาะอ่าพระอาทิตย์ตกทางด้านนู้นด้านข้างนะครับผมให้เห็นเลยว่ามันอยู่ทางด้านของฝั่งทิศเหนือไปเราเดินเข้าไปในสวนกัน คือให้คุณชมแบบเมื่อกี้ผมเดินมาตรงกลางตรงกลางมันจะมีต้นลำไยอยู่ประมาณสักสามแถวนะครับเมื่อกี้ตรงกลางพี่เขารอรอเก็บลำไยให้ผมอยู่ <laughs> เขายืนอยู่ตรงด้านนั้น <laughs> เพราะผมบอกเอาไว้ว่ามันมีต้นไหนแก่บ้างเขาบอกว่าต้นที่สามมาแก่แล้วแก่คนรีวิวก็แก่ด้วย <laughs> ฉะนั้นแกก็เอาไปอยู่ด้วยกันเลยประมาณนั้น <laughs> ติดตลกครับติดตลกตรงนั้นมีวิวภูเขาแต่มันเปิดเลนส์วายอยู่จะมองไม่เห็นเนี่ยครับตรงนี้ก็จะมีเวิร์กปลูกสร้างบ้านตรงนั้นนี้ก็ได้ถ้าเกิดไม่อยากปลูกถ่ายที่นะครับก็จะเห็นว่าตรงนั้นอ่ะมันเป็นถนนลาดยางนะครับข้างในเนี่ยมีหมู่บ้านอีกนะครับผมเอ้าแปลงนี้ตัดสินใจเลยครับว่าจะมาดูหรือไม่นะครับผมผมพามาดูแล้วแต่คุณก็ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองว่าการเดินทางคุณโอเคไหมคุณชอบไหมแล้วก็ไอ้ที่ผมรีวิวให้ดูอย่างเงี้ยครับมันเหมือนจริงไหมแต่ผมคิดว่าผมไม่โกหกหรอกเพราะว่ามันมันถ่ายจากสถานที่จริงผมไม่ได้เอารูปภาพใครมาแปะเนาะประมาณนี้ให้เห็นเห็นเลยเอาเป็นว่าใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสองไร่สองงานนะครับราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับมาสนใจแล้วเข้ามาเอาเลยแล้วก็เดี๋ยวมีคนสวนเนี่ยให้คุณติดต่อกับเขาให้เขาดูแลรายเดือนให้ด้วยอะไรด้วยนะครับรับรองได้ไปคุยราคากันเองนะครับในเรื่องของการว่าจ้างนะครับผมส่วนวันนี้ใครสนใจโทรนะครับคุณขวัญหรือว่าคุณเจหรือว่าผมณัฐชนนก็ได้นะครับผมโอ้โหเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปเก็บ ลูกลำไยดูดิ บ้าขนาดเนี้ย <laughs> โอ้ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย